เหนื่อยจังเลย
แต่ถ้าเพื่ออนาคตเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้
Say hi ค่ะทุกคน เช้านี้ภรณ์มาตั้งร้านตั้งแต่ตีสี่อีกแล้ว
ไม่ได้มีออเดอร์เช้าแต่อย่างใดนะคะ แต่ค้นพบแล้วว่าการที่เราตื่นมาตั้งร้านแต่เช้าเนี่ย ก็มีลูกค้าแวะมาซื้อแต่เช้าเช่นกัน หน้าร้านเช้านี้มีกล้วยตากทอดด้วยนะคะ จะบอกว่าขายดีมากๆเลยค่ะ ทอดปุ๊บหมดปั๊บลูกค้าจองเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วกล้วยตากทอดก็คือมีเยอะด้วยนะคะ วันนี้ไม่ใช่น้อยๆเลย แต่ก็ยังหมด ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนกัน นานๆถึงจะมีเมนูกล้วยตากทอดสักครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าบางคนมาช่วงสายนะคะ แล้วลูกค้าบางคนสั่งไว้แล้วพอลืมหยิบให้บ้างก็มีค่ะ ขอโทษมากๆเลยนะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ กราบแทบอกเลย เดี๋ยววันไหนมีเมนูกล้วยตากทอดเนี่ยภรณ์จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะคะ ซึ่งภรณ์กับพี่ทัศน์ก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องขายดีแน่ๆเลยอะทุกคน แต่ปรากฏว่าช่วงเช้าเงียบสนิทค่ะ ยืนเล่นโทรศัพท์ยืนตัดคลิปได้อีกหลายคลิปเลยค่ะ แต่พอช่วงเวลาสักแปดโมงเนี่ยค่ะแปดโมงไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าขายดีมากทำไม่ทันขนมหน้าร้านหมดเกลี้ยง ลูกค้าต้องมานั่งรอกันอีกค่ะ เมื่อก่อนไม่มีเก้าอี้ให้ลูกค้านั่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไปซื้อมาแล้วทั้งหมดสามตัวค่ะ มีไว้ให้ลูกค้านั่งรอ ไม่ต้องยืนให้เมื่อยค่ะ เดี๋ยวถ้าอนาคตเนี่ยลูกค้าเยอะมากขึ้นพี่ๆมากันเยอะมากขึ้นเนี่ยภรณ์ก็จะเพิ่มจำนวนเก้าอี้ขึ้นอีกค่ะ ค่อยๆเพิ่มค่อยๆขยับขยายกันไป ช่วงสายพี่ปอเอาน้ำปั่นมาส่งนะคะ พี่ปอเป็นพี่สาวของพี่ทัศน์แล้วก็เห็นว่าหน้าร้านเนี่ยกำลังยุ่งหยิบขายไม่ทันพี่ปอก็เลยมาช่วยหยิบอีกขอบคุณนะคะ พี่ปอหยิบไปก็หันมาถามไปว่าขนมแต่ละอย่างเนี่ยขายยังไง เมื่อก่อนพี่ปอมาช่วยบ่อยมาก แต่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ช่วยค่ะ ก็เลยลืมราคาไปบ้าง และพี่มะนาวก็มาอุดหนุนด้วยนะคะ พี่มะนาวเนี่ยเป็นลูกค้าประจำที่ร้านภรณ์เลยค่ะ ปกติจะโทรสั่งแล้วก็ให้พี่ทัศน์ไปส่ง แต่วันนี้พี่มะนาวมารับเองที่หน้าร้าน แล้วภรณ์ก็ทอดมันทอดให้ไม่ทันนะคะ ได้ขนมไปแค่สี่อย่างเอง ขายของหน้าร้านเสร็จกลับมาเนี่ยก็มาแพ็คแป้งส่งลูกค้าอีกค่ะ ทั้งหน้าร้านทั้งแพ็คแป้งทั้งเตรียมของทุกอย่างเนี่ยภรณ์กับพี่ทัศน์ทำกันเองแค่สองคนนะคะ ถ้าเกิดมีเผลอมีเบอร์ไปบ้างแพ็คแป้งให้ลูกค้าผิด อาจจะส่งไม่ครบไปบ้างเนี่ยยังไงทักมาหาภรณ์ได้นะ ส่งแป้งเสร็จแล้วก็กลับมาเตรียมกวนไส้ขนมกันต่อค่ะ แกะกระเทียมปั่นพริกไทยปั่นกระเทียมซาวถั่วล้างถั่วต้มถั่วต้มมันหั่นมันบดมันสารพัดงานที่จะต้องทำเลยค่ะทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลก็คือภรณ์กับพี่ทัศน์ทำกันเองแค่สองคน จะแบ่งงานกันทำนะคะ พี่ทัศน์จะรับหน้าที่ทำขนมไข่นกกระทา ส่วนภรณ์ก็รับหน้าที่กวนไส้หวานกวนไส้เค็ม ก่อนกวนก็ขอเติมพลังก่อนนะคะ เติมพลังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องรีบกวนแล้วค่ะ ช่วงเวลาที่ภรณ์เริ่มกวนวันนี้ก็คือห้าโมงเย็นนะทุกคน เย็นม มากๆเลยไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่ทุ่มเลยค่ะวันนี้ ไส้เค็มหรือว่าไส้ขนมไข่หงส์เนี่ยก็มีส่วนผสมเหมือนเดิมแบบที่เคยบอกเลย นั่นก็คือถั่วมะพร้าว เกลือน้ำตาลทราย แล้วก็กระเทียมพริกไทย กวนๆผัดๆให้เนื้อเนียนและแห้งเข้ากันดีนะคะ ก็ตักใส่ถาดแล้วก็เอาไปปั้นเป็นขนาดตามต้องการได้เลย พรกวนไส้เสร็จก็จัดการตั้งมันให้พี่ทัศน์ต่อนะคะ พี่ทัศน์ก็ปั้นขนมไข่นกกระทาไป ส่วนภรก็ปั้นไส้ขนมไข่หงส์ไป กว่าจะเสร็จก็ปาไปสามทุ่มกว่าแล้วค่ะ และเวลาสามทุ่มครึ่งก็คือภรเพิ่งเริ่มพากย์เสียงค่ะ เดี๋ยวอัพคลิปเสร็จภรก็จะขอตัวไปนอนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย